ม่อนซี่ช็อปสวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้องปากกาโปรนะคะ เป็นกล้องปากกาที่สามารถใช้งานได้จริง เขียนได้จริงนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหัวปากกานะคะ เป็นหมึกปากกาสีดำ ปุ่มการใช้งานมีเพียงปุ่มเดียวก็คือปุ่มนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเลนส์กล้องนะคะ ความชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องปากกาแบตหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวกล้องนะคะ ช่องใส่เมมกับช่องชาร์จไฟจะซ่อนอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่เมมนะคะ ด้านล่างจะเป็นช่องชาร์จไฟ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะใส่เมมลงไปในตัวกล้องนะคะ ใส่เมมกล้องก็จะบันทึกลงเมมนะคะ ถอดเมมดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอมนะคะ วิธีการเปิดตัวกล้องก็จะกดปุ่มนี้ค้างไว้สามวินะคะ จะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะคะ ถ้าไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบดับไปแปลว่าตัวกล้องเริ่มบันทึกแล้วนะคะ อันนี้แอดมินก็จะใส่ตัวปากกากลับเข้าไปเพื่อความเนียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พกพาติดตัวหรือตั้งวางทิ้งไว้ เก็บภาพเก็บหลักฐานที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการใช้งานจนแบตหมดก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยนะคะ กล้องจะเซฟถึงไฟล์สุดท้ายที่บันทึกนะคะ ในกล่องจะมีสายชาร์จมาให้นะคะ เราก็ชาร์จกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ power bank ที่มีช่องจ่ายไฟ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ จับเวลาในการชาร์จประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเราต้องการหยุดอัดนะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ ไฟสีฟ้าจะติดค้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการปิดตัวกล้องก็กดค้างไว้ประมาณ สาม วิจนไฟสีฟ้าดับได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีการดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอมนะคะ เราก็จะถอดเมมออกมานะคะ เสียบกับอะแดปเตอร์หรือ card reader เพื่อดูย้อนหลังผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้เราก็เข้าไปที่ไดรฟ์ของตัวกล้องได้เลยนะคะ ก็ไปที่วิดีโอค่ะ แอดมินจะเปิดผ่านโปรแกรม วี แอล ซี นะคะ
ใส่ตัวปากกากลับเข้าไปเพื่อความเนียน
อันนี้ก็จะเป็น ภาพจากตัวกล้องนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็พกพาติดตัวหรือตั้งวางทิ้งไว้ เก็บภาพเก็บหลักฐานที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการใช้งานจนแบตหมดก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยนะคะ กล้องจะเซฟ
ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ at sign มอนซี่ช็อป นะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ สอง แปด เก้า แปด หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ